โรงเรียนวัดคีรีวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวกัญญาณัฐ พันผลไร่ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนวัดคีรีวัน มีบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย และมีสถานที่จัดกิจกรรมส่งเสริมและเอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมและแผนปฏิบัติการประจำปี พร้อมทั้งมีการประเมินและสรุปรายงานผล เพื่อมาวิเคราะห์และพัฒนา มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน กับหน่วยงานภายนอก และกับองค์กรทางศาสนา พร้อมทั้งได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สอง ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม มีการขับเคลื่อนการบริหารโครงการ พร้อมทั้งจัดการนิเทศ ติดตาม การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน และครองงาน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านที่สาม ครู ครูมีความรู้ ความเข้าใจคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม มีการออกแบบการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรม พร้อมทั้งการจัดหาสื่อและอุปกรณ์การเรียนต่างๆ พร้อมทั้งมีการประเมินผลด้านคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยครูนำผลงานมาจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับจังหวัด ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลในระดับต่างๆ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมเพื่อแลกเปลี่ยนด้านคุณธรรม ทั้งภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน เพื่อพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น